ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟน Seven Knights ทุกท่านนะครับ อ่าพบกับผมมิสเตอร์ดุกดิกนะครับอ่าอันนี้มาพบอยู่ในเกม Seven Knight สอง ก็เปิดมาได้ อ่าสามสี่วันแล้วนะครับ ก็ผมก็เล่น ได้มาสักพักนึงแล้ว มาอยู่ในเข้าในเกมกันเลยนะครับอ่านี่ตัวละครที่มีนะครับ ก็จะเป็นตัวแดงสามตัว อันนี้บอกเลยนะครับว่าสายฟรีนะครับไม่ได้เติม อ่าก็จะมีที่ได้มามีราเชล สไป
I've been reborn with a
แล้วก็ยอนฮีนะครับอ่าตัวแดงนะครับแต่เขาว่า แบบ อ่าเปิดกาชาได้ยากมาก แต่ผมก็มีดวงนะครับ ดวงของปีนี้ใช้หมดแล้วได้มาสามตัวนี้นะครับ
I've been re-
มาอย่าลีลานะครับ เข้าไปเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็มาอยู่ในระบบเกมแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ลองมาตี arena ดู อ่ะเกมใหม่แล้วกันนะครับ อืมมาลองอาตี arena ดูก่อนนะครับ ก็ผมก็ตีไปบ้างแล้วนะครับ อ่า damage ก็อาจจะสูสีก็ กันนะครับ ตอนนี้อยู่วัดกันที่ตัวละครนะครับ ตอนนี้ ใครได้ตัวแดงเยอะกว่าก็อาจจะมีสิทธิ์ชนะ ก็ส่วนมากนะครับ คนที่เขาเล่นกันเขาก็จะรี ไอ ดี นะครับ หาตัวแดงสักหนึ่งตัวติด ไอ ดี ไว้ อ่าเอฟเฟกต์การตาภาพสวยนะครับ อันนี้ยังปรับภาพไม่สุดเลย ถือว่า เกมใหม่แล้วกันนะครับ ย้อนเวลาจากสิบปีที่แล้วอ่ามันจะมีเซเว่นไนท์หนึ่งตอนนี้ก็ อ่ายังเปิดให้บริการอยู่นะครับของ Netmarble อันนี้ก็เป็น เซเว่นไนท์ สอง เพิ่งเปิดได้ ประมาณ สามสี่ วันประมาณนั้นแหละครับ ภาพสวย เอฟเฟกต์สวยนะครับ นี้เป็น arena นะครับ ไม่สามารถปรับมุมกล้องได้ อ่าก็ถือว่า สนุก
No one can stop me.
สาย ฟรี ก็อยู่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่แข่งกับคนอื่นนะครับ ก็เหมือนผมนี่แหละครับ เล่นเอาสนุก ไม่ต้องแข่งกับใคร ผ่านด่านเล่นไปวันๆ มีเวลาเว้ว่าง เว้งวาย ถ้ามีเวลาว่างก็เล่น ถ้าไม่มีก็ นั่นแหละครับ ออนตามกลางคืน อ่าอันนี้จะเป็น arena แบบสุ่มนะครับ อ่าอยู่ใน rank ตามนั้นนะครับ ก็จะสุ่ม อ่าเดี๋ยวลองสุ่มดูแล้วกันนะครับ
Cosette has eliminated the fire for you.
อ่า มักจะบอกไว้เลยนะครับ บางทีตัวม่วงนะครับ ตัวฟ้า ตัวฟ้าไม่ใช่ตัวม่วง ก็เก่งตัวแดงบางตัวอยู่นะครับ อ่า มันมีทั้งติดสถานะแช่แข็ง สถานะเผาไหม้ สถานะช็อตโอเหมือนภาคแรกแล้วครับ แต่แค่ อ่า จากเป็นดูภาพแนวนอนก็คือเป็นสามมิติ อ่า สาม ดี แล้วกันนะครับ อ่า เอฟเฟกต์ ย้ำเลยนะครับ ของผมเป็นอดีสายฟรีนะครับ ไม่ได้เติมเลย ดูภาพนะครับ
No one can stop me.
อันนี้ถือว่ายังปรับภาพไม่ได้ อ่า เดี๋ยวลองไปปรับดูปรับภาพดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้มาแนะนำนะครับ มาอวดวันนี้นะครับ คนอื่นเล่น รี ไอ ดี ตั้งหลายครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวดูตั้งค่า option นะครับ อ่า ผมเดี๋ยวดูกราฟิกนะครับ ตั้งแค่สูงนะครับ เดี๋ยวลองตั้งสูงสุดแล้วกัน อ่ะ โอเค ข้างหลังสูง เอฟเฟกต์สูง อ่ะ สูงทุกอันเลย มา โอเค เดี๋ยวดูก่อนรับไหวไหม อ่ะ จะ delay หน่อยนะครับ ถ้า ถ้าปรับภาพสูง สูงสุด แล้วก็ปรับเป็นธรรมดาดีกว่า เป็นสูงธรรมดา โอเค อันนี้เอาไว้กลาง เพราะว่าสูงสุดดูแล้วจาก จากสเปคแล้วน่ายากอยู่ครับ อ่า โอเค อ่า ก็จะมีกิจกรรมมี arena มี อ่า ล่าสมบัติ ล่าสมบัติก็คือ อ่า ลงดันนะครับ เป็นดันเก็บพวกชุดอุปกรณ์อะไรต่างๆนะ อาจจะลองดูให้ ตั๋ว อ่า ตั๋วที่ใช้ สามสี่ ตั๋วนี่คือเขามีแจกนะครับ ก็แจกตลอดเลยครับ ไม่ได้เติมก็มีได้ อ่า ลองดูแล้วกันนะครับ อ่า เกมนี้ก็เหมาะสำหรับไว้ทำงานด้วยก็ได้นะครับ เพราะสามารถปล่อยออโต้ได้ บางคน อ่า ไม่อยากผมไม่อยากออโต้ครับ อ่า เล่นมือก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องมือไวหน่อย อ่า นะครับ เหมือนแนว Open World นะครับ เป็นแนว Open World เอฟเฟกต์นะครับ อ่า เราสามารถดูตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมดูสไปซ์นะครับ อ่า จะไปดูยอนได้นะครับ นี่ ก็ปรับมุมกล้องมาที่ยอน เอฟเฟกต์ อันนี้ลาเชล สำหรับผมดีทุกตัวนะครับ ไม่ต้องบอกว่าตัวไหนเออดีไม่ดี เพราะว่าสายฟรีเราไม่มีสิทธิ์เลือกเยอะนะครับ เอฟเฟกต์มันเอฟเฟกต์นะ ภาพก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นเกมใหม่ด้วย หรือว่าโทรศัพท์กากก็ไม่รู้นะครับ ก็พูดไม่ได้ ก็เล่นได้ทั้งโทรศัพท์และก็ในคอมนะครับ ก็โหลดพวกโปรแกรมจำลอง Android จำลองมือถือมาก็ได้ อ่านะครับการลงดัน การลงแผนที่อ่าลงผ่านด่านอะไรก็ประมาณนี้แหละครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองไปดูตั๋วสุ่ม กาชาแล้วกันครับ เดี๋ยวเข้าไปดูการสุ่มตัวละคร อ่า อันนี้นะครับเข้าตรงนี้ ก็ตรงร้านค้าใบเรียกนี่นะครับ
Curious about your fate?
อ่าก็จะ มีสุ่มสัตว์เลี้ยง อันนี้สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่าดูได้ อ่ามีการันตีมีอ่า บรรยายมาให้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าจะดูยังไงว่า สัตว์เลี้ยงนี่ครับมีระดับ S อ่ามี S A B นะครับ ก็เรียงไป ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ การสุ่มอุปกรณ์ อันนี้เป็นสุ่มตัวละครนะครับ อ่า ก็จะมีแบบ สุ่ม ตัวละครเฉพาะ อ่า เพิ่มอัตราการ drop อะไรของ แต่ละตัวนะครับ มีลูดี้กับสไปซ์ อ่า แล้วก็ตัวละครพิเศษนะครับ ระดับ S พิเศษ อ่า สามารถเปลี่ยนได้ มีอยู่ สามสี่ ตัว อ่า ตัวที่นำเสนอ เอาจริงๆก็มีอยู่สองตัวนะครับ มีตัวนี้นะครับ โคเซส กับ เซอิน แต่ถ้า พี วี พี ต้องเป็นตัวนี้ครับ ตัวป่วนที่สุดใน พี วี พี นะครับ คือหมิงนะครับ อ่า แต่ก็คือ อันนี้คือให้สำหรับท่านสุลต่านนั่นแล้วกันนะครับ ถึงจะเติมเงินได้นะครับ แต่ก็วัดกันที่ดวงด้วยนะครับ บางครั้ง ดวงนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนละ เดี๋ยวลง arena ให้ดูอีกสักรอบ มันเป็น arena สุ่มนะครับ ว่ารู้ว่าจะเจอทีมเก่งหรือทีมไม่เก่ง ก็ของผมก็ใช้ Samsung เอ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ก็ออกมาได้ปีกว่าละ เกมใช้พื้นที่ประมาณหนึ่ง ห้า ห้าถึงหกกิกอะครับ ใช้เยอะอยู่ อ่า ดูเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ อ่า สามารถปรับมุมกล้องดูมันจะมีรูปนี่นะครับ อ่า ดูทั้งหมด อ่า เห็นไหมครับ เจาะจง อ่า ปรับได้ครับ มีสไปซ์ตัวเดียวก็ถือว่า นี่แหละครับ ตัวที่ ถือว่าโกง โกงที่สุดใน อ่า ระบบ พี วี พี แล้วนะครับ สไปซ์ มีอมตะสี่วินะครับ ถ้าเมื่อตาย เดี๋ยวอีกรอบนะครับ
Cosette has eliminated the target.
เขามีตัวชุบนะครับ ตัวชุบแดงถือว่าตัวนี้โหดนะครับ ตัวชุบนี้ มี skill ชุบแบบโอ้โหหมู่แล้วกันนะครับ ผมก็อยากได้อยู่ครับ ตัวตัวชุบ ทั้งชุบทั้ง heal เป็นตัว support ครับ ชนะเฉย
No one can stop me.
ก็ ลองมาโหลดมาเล่นดูนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง มิสเตอร์ ดุกดิก วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ